เราขอยืนยันว่าการเผาสิ่งที่เราเอามาเอง ไม่ผิดหลักสันติวิธีใดๆการเผาสิ่งที่เราทำไม่ได้มีความผิดใดๆเราไม่ได้เผาสถานที่ราชการ เราไม่ได้เผาสถานที่ส่วนบุคคล นี่เป็นการแสดงออกที่ถูกขัดขวางโดยเจ้าหน้าที่รัฐ นี่คือการแสดงออก ที่ถูกขัดขวางโดยเจ้าหน้าที่รัฐ นี่คือการยืนยันว่าพี่ๆตำรวจไม่ได้อยู่ข้างประชาชน นี่คือการแสดงออกว่าพี่ๆตำรวจรับใช้แต่คำสั่งนาย การประท้วงของเราที่ผ่านมา เราไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นจนกระทั่งที่ตำรวจเข้ามา และขอหยุดการเผา ซึ่งเราสื่อสารว่าการเผาของเราเป็นสันติวิธี ตั้งใจจะให้ควันมันเยอะหรือเปล่าพี่ ตั้งใจจะให้ควันมันเยอะหรือเปล่าครับพี่ ขอเชิญที่ตำรวจทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ขอเชิญออกจากบริเวณนี้ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสาวรีย์ที่พูดถึงประชาธิปไตย คนที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ขอเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ขอให้สถานที่แห่งนี้เป็นพยาน
ใครทำไก่อบฟาง
ว่าพี่ๆตำรวจไม่รับใช้ประชาชนอีกต่อไป การเผาของเราเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่า เราเผาสิ่งที่เราทำมา เราเผาสิ่งที่เราเอามาเราไม่ได้เผาสมบัติของใครเราไม่ได้เผาเงินภาษีของประชาชน การชุมนุมของเราวันนี้ไม่มีความรุนแรงใดๆจนกระทั่งพี่ควบคุมฝูงชนและตำรวจเข้ามาในพื้นที่ การเผาของเราเกิดขึ้นทุกวันเพื่อแสดงเจตจำนงชัดเจนว่า เราเผาเพื่ออะไร เราเผาทำไม แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พี่ตำรวจเขาได้ยืนยันแล้วว่า ที่ตำรวจไม่อยู่ข้างประชาชน และพร้อมจะหยุดทุกอย่างที่ประชาชนกำลังทำ นี่คือการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย นี่คือการต่อสู้เพื่อปากท้อง นี่คือการต่อสู้เพื่ออนาคตของเด็กเยาวชนประเทศนี้ แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่รัฐทำ เป็นการขัด เป็นการก่อกวนเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อให้การชุมนุมครั้งนี้ ไม่เป็นไปอย่างราบรื่น
คุณผู้ชมครับ
ขอประณามเจ้าหน้าที่รัฐที่กล้าเข้ามาที่นี่
เวลานี้ ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ที่แห่งนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
กับบรรยากาศม็อบทะลุฟ้าวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ
กับคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
เมื่อสักครู่นี้ม็อบทะลุฟ้าก่อนประกาศ
พวกพี่มันก็แค่
ก่อนที่ สิ้นสุด
ไอหมารับใช้นาย
การปราศัยช่วงสุดท้ายก็มีการ เผาในส่วนของหุ่นฟางที่ทางกลุ่มทะลุฟ้าได้เตรียมมานะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่บรรยากาศบริเวณนี้เนี่ย
สำหรับการชุมนุมในวันนี้
แม้ว่าบริเวณนี้จะ
ทางทีมงานต้องบอกว่า
ไม่ได้มีการเผชิญหน้าระหว่าง
เราจะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
มวลชนหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เราจะดำเนินกิจกรรมในการเรียกร้อง
แต่ที่สำคัญคือช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็
สุดท้าย
มีการเตรียมรถน้ำ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
แล้วก็
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาดับไฟเป็นสันติวิธี
มีการ เข้ามาพูดคุยเจรจานะครับ
พวกท่านกำลังจะสื่อสารว่า
เนี่ยนี่เป็นบรรยากาศของการ
พวกท่านไม่อยากให้เราใช้สันติวิธีอย่างนั้นหรือ ถึงมาขัดขวางการเผาโดยสันติวิธีของพวกเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะยืนยันเหมือนเดิม ว่าสันติวิธีเป็นความเชื่อของพวกเราทะลุฟ้า พวกเรา ยืนยันที่จะสู้กับคนแบบสันติวิธีไอ้รัฐทรราช เพราะพวกเราเชื่อ ว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วสิ่งที่พวกทำมันอับสิ่งที่พวกท่านทำมันอัปรี และวันนี้ ทางทีมงานทะลุฟ้าขอประกาศยุติการชุมนุมไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ วันนี้กิจกรรมของเราดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อยากให้พี่น้องแยกย้ายกลับบ้าน ให้ปลอดภัย ในนามของทีมงานทะลุฟ้าตรงนี้ เราจะส่งพี่น้องอยู่ตรงนี้ อยากให้พี่น้องกลับบ้านอย่างปลอดภัย อยากให้พี่น้องเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย นี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เมื่อมีคนต่อสู้ แต่เมื่อมีคนออกมาพูดนี่แหละคือการต่อสู้ และพวกเราจะต่อต้านด้วยทรราชต่อไป ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคน แยกย้ายกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณที่มาร่วมไล่ประยุทธ์ จันทร์โอชา ขอบคุณที่มาแสดงจุดยืนทางการเมือง ขอบคุณที่มาส่งเสียงบอกเราว่า พวกเราไม่ทนกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอีกต่อไป หากใครที่กำลังกลับก็ช่วยกันบีบแตรและชูสามนิ้วไปได้ เพื่อส่งสัญญาณบอกไอ้พวกมีอำนาจทั้งหลายว่า ประชาชนไม่ทนอีกแล้ว
ทะลุฟ้านัดใหม่ครับผมจะมาใหม่ครับ
ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย ขอให้พี่น้องค่อยๆทยอยออกจากพื้นที่ ค่อยๆขับรถกลับ แล้วเราก็กลับไปนอนเพื่อกลับมาพบกันใหม่ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่พี่น้อง ออกมายืนยันว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่เรื่องผิด ออกมายืนยันว่าการออกมาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยสามารถทำได้ตามที่รัฐธรรมนูญบอกไว้ มิได้เป็นคนผิดแปลกประการใด กลับนะคะอยากให้พี่น้องประชาชนทยอยกันกลับบ้าน ทางทีมงานทะลุฟ้าก็จะกลับเช่นกัน อยากให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณที่ร่วมยืนยันว่าประยุทธ์ จันทร์โอชานั้นเป็นแค่อันทรราช ขอบคุณที่ออกมายืนยันว่า รัฐบาลนี้มันล้มเหลวเหลือเกิน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านที่ออกมาวันนี้ ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงๆขอบคุณค่ะและเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย
นะครับวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับที่กลุ่มทะลุฟ้าจัดกิจกรรมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็กลุ่มทะลุฟ้ามีการนัดหมายทำกิจกรรมชุมนุมมาต่อเนื่อง ติดต่อกันหลายวันนะครับสำหรับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่2วันนี้กิจกรรมจะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับก็จะเน้นเรื่องของการปราศัยถึงความล้มเหลว ของการ บริหารราชการของรัฐบาลนะครับและเป้าหมายก็คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกจากตำแหน่ง วันนี้ ก็บริเวณนี้ก็ไม่มีการเผชิญหน้ากับทางเจ้าหน้าที่นะครับมีเพียงแค่การเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่ง เข้าใจว่าเบื้องต้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเรื่องของการเผา อุปกรณ์ต่างๆบริเวณนี้นะครับซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยืนยันว่าการเผาสิ่งที่ตัวเอง เตรียมมานั้นไม่ผิดกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้เผา สิ่งของที่เป็นทรัพย์สินราชการทรัพย์สินสาธารณะนี่เป็นคำยืนยันจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็มีการเจรจาเข้าใจว่าอย่างนั้น วันนี้ก็ทางกลุ่มทะลุฟ้าก็ ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับเมื่อเวลา 19:06 น.ที่ผ่านมานะครับ มวลชนเวลานี้ที่มาร่วมกิจกรรมถ้าคุณผู้ชมเห็นในไลฟ์ของผมตอนนี้นะครับก็ จะเห็นว่า ทยอยเดินทางกลับกันเกือบหมดแล้วนะครับ เวลานี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในพื้นที่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันก่อนนะครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฟอนสามนิ้วกระลำลองทรงเสียงฟอนสามนิ้วเส้นหัวลับสีขาวสามทั้งยาวสู่บังเมื่อปาทุกส่วนหน้าหมู่ไทยเอาน้องที่มาร่วมกันมือนี้เป็นหมู่ลับสีขาว กูโบให้เรื่องเราอาปี กูโบให้ประเทศกูมีศักดิ์ศรีในกะลาลาหลังดวงดาวเป็นตอนเช้าดวงดาวในกะลา
เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคง มาเจรจากับทางกลุ่มผู้ชุมนุมและพยายามจะเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้นะครับ ขณะที่กลุ่มทะลุฟ้ายังคงเปิดเพลงเพื่อส่งมวลชนกลับบ้านหลังประกาศ ยุติการชุมนุมครับ นี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาในพื้นที่นะครับ แม้ว่าขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมผู้จัดกิจกรรมยังไม่ได้ถอนออกจากพื้นที่นะครับคุณผู้ชม เราคงให้ดูบรรยากาศกันไปนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะผลักดันเป็น บริเวณ แผงกั้นนะครับที่ กั้นการจราจรนะครับ
ที่กำลังจะมอดดับลงนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามจะ กระชับ เขาเรียกว่าเป็นแผงกั้นเดิมที่ปิดกั้นการจราจรเพื่อที่จะเผาฟางบริเวณนี้นะครับ
นี่แต่รังแกประชาชน
ยิงประชาชน
รังแกประชาชนตำรวจรังแกประชาชน
ขอโทษนะครับคนที่ถูกยิงตายใครจะรับผิดชอบ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ก็ทยอยเดินทางกลับแล้วนะครับแต่กลุ่มทะลุฟ้าซึ่งเป็นผู้จัดกิจกรรมยังคงอยู่บริเวณนี้นะครับรถที่เป็นรถ เครื่องเสียงก็ยังอยู่บริเวณนี้นะครับ เจ้าหน้าที่พยายามผลักดันแผงกั้นเพื่อที่จะ ไม่ให้ปิดการจราจรบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับ เนี่ยเข้าใจว่าจะพยายามเคลียร์เขาเรียกว่าเป็นกองฟางที่ ยังคงไม่อยู่บริเวณนี้ ครับ นี่ฮะ นี่ฮะก็ตำรวจพยายามที่จะ เอาแผงกั้นออกไปจากบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ออกจากบริเวณ ที่กำลังเคลียร์ไปแล้วนะครับ ถอน ต้องไม่เรียกว่าถอนกำลังฮะเพราะว่า ก็ไม่ได้มาประมาณสัก 4-5 นายนะครับเมื่อสักครู่ที่พยายามจะเอาแผงกั้น เคลื่อนออกไปจากบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็ถอยกลับไปอยู่ฝั่งเมธาวลัยสอนแดงนะครับ
เล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ทะลุฟ้าทำกิจกรรมสุดท้ายด้วยการเผา กองฟางนะครับที่
นี่ฮะก็กลับไปอยู่ฝั่งเมธาวลัยสอนแดงนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ไม่มีการเผชิญหน้า แต่อย่างใดนะครับก็มีมวลชนพยายามจะ
กิจกรรมน้อยก็ยุติ
ตะโกน
ดีนะครับ
ต่างๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะ
นี้นะครับ
ชูสามนิ้วใส่นะครับแล้วก็ อาจจะมีการกดแตร
ไม่
แต่ก็ไม่ได้มีการเผชิญหน้านะครับ
ยังมีหญ้า
นี่ยัง
แห้งมีฟางเหลือนะฮะประชาชนที่มาร่วมชุมนุมก็มีการนำมาสุมตรงนี้นะครับแล้วก็
ครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับน่าจะ สิ้นสุด กิจกรรมในช่วงค่ำวันนี้นะครับหลังจาก ที่จัดกิจกรรมมาตั้งแต่ช่วง 16 นาฬิกาที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ สรุป ก่อนที่เราจะสิ้นสุดการ ไลฟ์ในช่วงเวลา 19 นาฬิกากับอีก 20 นาทีตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ก็จะเห็นว่ามี เศษซากฟางนะครับที่ทางกลุ่มทะลุฟ้าก็มีการ เผาไปเมื่อสักครู่นี้ ขออภัยครับคุณผู้ชมควันเข้าคอนะครับก็นี่ฮะกลุ่มรถเครื่องเสียงของกลุ่มทะลุฟ้าไม่อยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตสรุปบรรยากาศวันนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับการชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้าม็อบ 19 สิงหาคม วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่จัดกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนื้อหาของกิจกรรมเนี่ย จะคล้ายๆกับเมื่อวานนี้คือเน้นการปราศัยจาก หลากหลายคนหลากหลายกลุ่มในหลากหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการบริหารวิกฤตโควิด -19 ที่ บอกว่ารัฐบาลเนี่ยจัดการได้อย่างล้มเหลวทำให้มีคนล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับนี่คือประเด็นหลักสำหรับ2วันที่ผ่านมา วันนี้กิจกรรมนะครับก็ในช่วงท้ายเนี่ยมีการเผาหุ่นฟางซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าใจว่ามีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งก็มีการห้ามในส่วนของการเผานะครับ แต่สุดท้ายทางกลุ่มผู้จัดกิจกรรมก็ยืนยันว่าจะมีการเผา สิ่งที่ตัวเองได้เตรียมมานะครับแล้วก็ยืนยันว่าการเผานั้น ไม่ผิดกฎหมายเนื่องจากว่าไม่ใช่ สิ่งของสาธารณะหรือเป็นทรัพย์สินทางราชการ <coughs> ที่สุดแล้วก็ประกาศยุติกิจกรรมในเวลา 19:06 น.ที่ผ่านมานะครับ ถึงเวลานี้ก็มวลชนเดินทางกลับไปหมดแล้วรวมถึง รถประชาสัมพันธ์ของกลุ่มทะลุฟ้าก็เดินทางออกจากพื้นที่แล้วนะครับ <coughs> เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะ นำแผงกั้นบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ออกไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์พื้นที่เพื่อให้การจราจรสามารถเคลื่อนตัวได้แบบเต็มเลนนะครับ <coughs> มีการ มวลชนที่ยังคงเหลืออยู่ก็พยายามที่จะชู3นิ้ว บีบแตร ใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ว่าก็ไม่มีการเผชิญหน้าหรือว่ามีการ กระทบกระทั่งกันแต่อย่างใด นี่เป็นบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้วันที่19สิงหาคมนะครับ THE STANDARD ก็เกาะติดมาเดี๋ยวเราจะประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ มีความเคลื่อนไหวเราจะกลับมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ